มินตี้กินไอศครีมอร่อยที่สุด
It won't work! You're out! We lost the game because of Charlie Brown!
เมื่อกี้มินตี้ฉันคิดว่าฉันหน้าตาเหมือนกับเปียกผูกอยู่นี่สิวให้วุ้ยอย่าไปขี้ บอยตีเด็ก
Well, we lost the first game of the
หมูแดงมันเป็นลาวินยี่โหโดดีซะ
Ashes to ashes and dust to dust.
เจ้า
The proof of the pudding is under the crust. Your money or your life, you dirty rat.
มิวูด ชวนัทชัยวัฒน์
This is ridiculous. Yell at it, Charlie Brown. You stupid tree! Let go of that kite. Now grab it and shake
วันเกิดมิ้นน่ารักมาก
Now kick it.
ทีนี้แพรบัวราศี28 สิงหาคมนี้พี่นายวันจันทร์
Why do you do everything I tell you? Ah! Ah! Moonlight walk? Ah! Ah! Mercy! You've made egg soup! Ah! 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 Oh, good grief! Ugh! Ugh! Quit pushing! Ah! Ugh! Oh, no! Don't miss it, Chuck! Swim for it! Get it, Charlie Brown! You blockhead! You missed it, Charlie Brown! You missed it! We lost the race! Ow! And one of them is having a terrible time keeping his kitchen under control. After all these years, I'm gonna get to kick them.
ร้องไห้เหรอ
ไม่มี
เออวันเกิดใครจะไปร้องไห้ทำไมจุ๊บกัน
Yell at it, Charlie Brown. You stupid tree! Let go of that kite.
ไอโค้ดดีเด็กผู้ชาย ไม่น่ารักเป็นแอปเปิลนางมันร้าย
Now grab it and shake Now
ไม่รักเป็นบานินามาแต่แกนี่บ้า
kick it. Why do you do everything I tell you?
Moonlight Walk? Oh! Mercy! You made egg soup! Ah! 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 Oh, good grief! Ugh! Ugh! Quit pushing! Ah!
ทำแบบนี้บีเอ็มกับเวฟเปียบแบบนี้ทำแบบนั้นนะพันประทีปนี่พี่อุ๋งจะเผากันทำไมได้เดี๋ยวเราแม่จะตีเอา
You missed it, Charlie Brown! We lost the race! Ow! And one of them is having a terrible time
ขาออก
อีโรโม นี่บีเอ็มนี่เวฟ โป๊กไก่และร้านทำแบบนี้เหมือนโฟกัสข้าวหอมเบียร์กับเวฟเปียบ
เอามาจ่ายตังค์
ปุ่งงาหมวยซันซอมซุม
สีเนื้อมีแล้วนะ
ลาล่า ปุกก้าเวฟโป๊กการูเป็นบีเอ็มเดี๋ยวบาร์บี้ตีเบบีร้องไห้เดี๋ยวบาร์บี้ตี
เอาวันนี้ได้ปากกา
เบบีผู้หญิงเบบีผู้ชายไม่หนูไม่อยากกินผัก ไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักโป๊กน้องเบบี้ไม่อยากกินผักอื้อทำไมถามไม่ออกแล้วจ๊ะแล้วเราเท้าเจียวผักฮือ เท้าเจียวผักเท้าเจียวน้องเท้าเจียวกินกันทอดแล้วล่ะ <laughs> ไม่ออกนะ แล้วล่ะเบเวฟ
ไม่ต้องวิ่งจะวิ่งไปไหน บ๊ายบายพี่ก่อน
ไม่ไม่ฉัน
ไปตาไม่มองนอน
นายกำเปียบ เดี๋ยวบีเจเบบี้บอรีฟนอนหลับไม่น่ารักเหมือนไว้กับไม่เซ็งอ่ะตอนเปียบ
ยิ้ม ไปร้องนอก อะไร น้อยกูทำไมรู้
เปิด
อ๋อมึงจะกินอันนั้นใช่ไหมให้กูถือ ฉลาดดีว่ะมานี่
เบเบอร์มีแพตตี้เววูด วูด สีขาวมูอะไรวูด
วุฒิ
สีขาวเหมือนวูดที่อีโดนหรือเปล่า
เค้กไม่ต้องซื้อเพราะว่าที่บ้านมีก้อนหนึ่งมึงกินไหมเนี่ย
แม่หมีไม่น่ารักนี่พงเพชรเดี๋ยวมิมีสเตฟานีนี่ยิงไม่ได้ไง ปอปาธนทัศน์เดี๋ยวมิมีหญิงวิทยาสิงห์อาจแทน
พาเดินไปร้อง
ปอปาธนทัศน์แซ่จ๋าแทน
เดี๋ยวเค้กกินไม่หมด
อาเจียกับอาซาอันนี้วิธีนิสาวนี
จะเจ๋า
อันนี้สุชาดีนิสาวนี
ทำมา
เห็นไหม นี่สุชาดีอันนี้หันตะวะตามิถูกอาเจีย21 มกราคม 22 พฤศจิกาของอาซา มิมี่15 สิงหาคม28 มีนาคมของปอปอเปา
เค้กไม่ต้องเค้กไม่ต้อง
มิมี่วิทยาปาปาธนทัศน์
ที่บ้านมีทั้งก้อน
เค้กทสตรอเบอรี่มี
ถือ
นัชชา11 เมษายน มิมี่8 มีนาคม อันนี้ชาพานิสาวนีไง เป็นนัชชา11 เมษายนอันนี้อาคานาคาปาทีไง แม่มอกับป้าป้านี่ฮ่าฮ่านี่บอลลิงถูก อาเจีย 21 มกราคม
เดิน
ต่อไปอาซา22 พฤศจิกายนนิสุชาดีนิสาวนีจุ๊บ21 กับ 7นี่ฟ้านี่จูน โป๊กับไอลาอาราเบียกับเวฟ
อะไรนะ